สวัสดีค่ะ อาจารย์เมโอมาริโอมพิฆเนศนะคะ คลิปนี้นะจะเป็นของคนเกิดวันพฤหัส 10 วันที่เหลือของเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะ 10 วันที่เหลือก็คือวันที่อะไร 21 จนถึง 31 พฤษภาคมนะคะ ก็ 11 วันเนาะตีเป็น 11 วันได้เลย ของเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรงานเงินความรักสุขภาพบทสรุปนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะกันบ้างนะคะ แล้วก็จะบอกว่า เดือนมิถุนาปลายก็จะมีคลิปนะคะ ก็จะมีคลิปจะทยอยลงนะ ก็จะมีคลิปของปีนักษัตรนะคะ ในครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรนะคะ ในครึ่งปีหลังปีนักษัตรจะนะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะนะไม่ได้ดูเป็นเดือนนะ ดูแบบทั้งครึ่งปีหลังเลยนะคะ ของปีนักแต่ละปีนักษัตรนะจ๊ะอ่ะอันนี้คือฝากไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เรามาขอพรกัน คนเกิดวันพฤหัสเนาะมาขอพรกัน โอมสกเนสายนะมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะ FC ทุกคนที่กดติดตามนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้ามาคุยนะ ก็ขอบคุณมาก แต่ถ้าใครตอบพิมพ์อะไรมาเมย์ก็ตอบนะเมย์ก็ตอบถ้าไม่ตอบว่าเหมือนกดไลค์ให้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับอะไรนะ ความชอบ <laughs> ความชอบ <laughs> ก็จริงๆก็คือเมย์มองอีกมุมหนึ่งนะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเนาะ เนาะอ่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันแล้วนะคะ งานเงินความรักสุขภาพและบทสรุปนะคะ ในช่วง 10 วันที่เหลือของเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นอย่างไร พฤหัสเนาะ บทสรุปถือว่ากลางๆนะ อ่ะมาดูกันนะคะเรื่องการงานของคนเกิดวันพฤหัสนะใบนี้บอกถึงกลัวความเสี่ยงนะหรือทำอะไรที่มันเสี่ยงน้อยดีที่สุดนะนั่นหมายความว่างานที่คุณทำอยู่ถามว่ามั่นคงดีไหมมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าคุณจะออกไปหางานใหม่หรืออะไรไหมคุณไม่หาแน่นอน นะคะคุณไม่แบบคือคุณคิดว่าคุณอยู่ตรงที่คุณทำงานตรงที่คุณทำตรงนี้มันดีแล้วต่อให้มันได้รายได้น้อยหรือว่าไม่ได้มากเท่าที่อื่นก็เถอะนะในมุมมองของคุณคุณมองว่าฉันอยู่ตรงนี้ดีแล้วฉันไม่เสี่ยงไปที่อื่นดีกว่าฉันว่าตรงนี้มันโอเค นะคะ อ่ะพอมาเรื่องการเงินนะคะการเงินเนี่ย มันคือการรอคอย แสดงว่าในช่วง10วันนี้คุณจะทำอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการเงินต้องบอกว่ามันไม่ใช่จังหวะและโอกาสของคุณ นะคะไม่ใช่จังหวะและโอกาสของคุณจะลงทุนต่อยอดเงินจะทำเรื่องกู้หนี้ยืมสิน มันยังไม่ใช่คุณต้องรอให้ผ่านพ้นช่วง10วันนี้ไปก่อนนะคะนะ <coughs> ความรัก อ่ะต้องบอกว่าเหมือนโดดเดี่ยวผู้น่ารักเลยอ่ะ สำหรับคนโสดก็โสดต่อไปนะแต่โสดแล้วตัวเองมีแค่โสดแต่มีตังหรือมีความสุขจากรอบข้างแต่แค่ว่าเหงาใจแค่นั้นอ่ะ ก็ยังโสดอยู่นะเพราะไพ่ขึ้นคานออกนะคะแต่ถ้าสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยความรู้สึกมันเหมือน alone มันเหมือนตัวคนเดียว นะคะถึงจะมีคู่มีครอบครัวอยู่มีคนช่วยคิดอยู่ก็เถอะนะแต่มันมีความรู้สึกว่า มันเหมือน alone กูจะทำอะไรกูต้องคิดเองคนเดียวตัดสินใจเองคนเดียว เหมือนปรึกษาไปเหมือนพอ เขาเรียกอะไรเหมือนโยนหินถามทางแต่ก็ไม่มีน้ำกระเพื่อมออกมา คือไม่มีการไม่มีอะไร เลขหมายถ้าเรียกไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs> อารมณ์แบบเนี้ย อารมณ์แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือมันเหมือนอโลนอะความรู้สึกในช่วง10วันนี้มันเหมือนตัวคนเดียวนะก็เอาเป็นว่าเราอย่าไปคิดอะไรมากเลยเราอยู่แล้วเอาเป็นว่าเขาไม่หักหลังเราไม่ อะไรนะไม่แบบว่าทำตัวแบบไม่ซื่อสัตย์กับเราเราก็ถือว่าดีแล้วนะคะ นะอ่ะ สุขภาพ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นธาตุลมนะคะหน้าไพ่คือธาตุลมถามว่าถ้าหน้าไพ่มองในเรื่องของการผ่าตัดได้ไหมมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะบาดเจ็บนะมีโอกาสที่จะบาดเจ็บผ่าตัดก็ได้หรืออะไรที่มัน ธาตุลมอะลมในกระเพาะอย่างเงี้ยก๊าซแก๊สอะไร ในกระเพาะมันเยอะกินข้าวไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วอีกมุมหนึ่งใบเนี้ยความเครียดก็ได้นะคะมองถึงในเรื่องความเครียดความ วิตกจริตก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักที่จะปล่อยวางคือความเครียดความคิดเยอะคิดมากนะคะต้องรู้จักที่จะปล่อยวางพักผ่อนเยอะๆอย่าไปคิดอะไรมากปัญหามีเข้ามามันก็ต้องแก้ไขได้มันก็ต้องมีทางออกแต่แค่ว่าณตอนนี้เวลานี้เรายังคิดไม่ได้แค่นั้นเองต้องให้เวลากับมันไปนะคะต้องมีสตินะคะอ่ะมาดูที่บทสรุปใบนี้ถือว่าอยู่กลางๆนะคะบทสรุปใบนี้เขาเรียกว่าโอเคเราอาจจะได้หุ้นส่วนหรือคู่ครองที่คอยเกื้อกูลกันอยู่ที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเราไปในทิศทางที่ดีแต่อีกมุมหนึ่งใบนี้ถ้ามองถึงตัวเราคือความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ความเอาแต่ใจเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไม่ไปเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจกระทันหัน นะคะนะหรือถ้ามองเดี๋ยวต้องจะไปประกบแต่ในแต่ละเรื่องนะอ่ะประกบกันเรื่องงานนะคะงานเหมือนจะดี คืองานอะเรามองแล้วเราไม่ไปเสี่ยงแต่ก็แบบมันมีความลังเล มีความแบบเหมือนกันหนาไปนะเนี่ยความแปรปรวนปากบอกอยากอยู่ นี่แหละกูไม่ไปไหนละ แต่ก็แบบอีกมุมนึงก็แอบคิดไงถ้าไปตรงนั้นก็น่าจะ work แล้วก็เปลี่ยนแบบกระทันหันได้เลยนะซึ่ง ความแปรปรวนทางอารมณ์ของตัวเองล้วนๆนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัส อ่ะพอมองเรื่องการเงิน มันไม่ใช่จังหวะที่ดีแต่ใบนี้พอประกบการเงินเขาเรียกว่าการเงินหมุนเวียน ได้มาจ่ายออกต่อให้บางทีคุณไปทำธุรกรรมการเงินอะไรเข้ามาได้มาจ่ายออกได้มาจ่ายออก นะ เงินหมุนเวียนติดขัดไหมไม่ได้ติดขัดนะการเงินหมุนเวียนอ่ะ มามองเรื่องความรัก มองเรื่องความรักถึงแม้ว่าเรามีความรู้สึก alone แต่เขามีความเป็นห่วงนะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเขาก็ยังมีความเป็นห่วงนะคู่ของคุณเป็นห่วงคุณแต่อาจจะแบบการแสดงออกไม่ได้มากมายแล้วหรือคุณอาจจะมีความน้อยเนื้อใจเองนะคะสำหรับคนโสดต้องบอกเลยคุณมีโอกาสที่จะเจอคู่นะคะแต่ตัวคุณน่ะ บอกแล้วใบนี้คือความแปรปรวนนะคะความแปรปรวนตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่า เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวอยากเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอาแต่ใจอ่ะนะคะอ่ะพอมาดูเรื่องสุขภาพ ธาตุลม ธาตุดินกล้ามเนื้อ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโรคกระเพาะถูกไหม มองว่าเป็นโรคกระเพาะ แต่มองอีกมุมหนึ่งระวังพวกก้อนเนื้อต่างๆด้วยนะ ระวังพวกก้อนเนื้อต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นเป็นนิ่วในถุงน้ำดี อย่างเงี้ยนะคะหรือไส้ติ่งนะคะหรือก้อนซีสต่างๆนะคะไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะตรวจหมั่นตรวจร่างกายประจำปีก็จะดีมากนะคะ แต่ก็ใบนี้ก็บอกแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะคะ หรือบาดเจ็บอุบัติเหตุบาดเจ็บเลือดออกนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีค่ะและเอาใจช่วยนะคะนะแล้วก็อย่าไปวิตกกังวลอะไรมากนะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ กดกระดิ่งจริงๆให้เมย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ